พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ที่บ้านน้ำอ้อม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เป็นบุตรของนายป่อง นางเวิน อินทศร มีพี่น้องร่วมกันหกคนดังนี้ หนึ่ง คุณตาแทนอินทศรผู้วายชน สอง นางคำฟองอินทศรมีชีวิตอยู่ สาม นางนาลีแสนศรีถึงแก่กรรมแล้ว สี่ นายนิรันดร์อินทศรถึงแก่กรรมแล้ว
อะไรกับตากับยายบ้าง
ห้า นายถาวรอินทศรถึงแก่กรรมแล้ว หก นายณัฐพงษ์อินทศรมีชีวิตอยู่ ข้าราชการบำนาญ ประวัติการศึกษา คุณตาแทนอินทศรยังจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่โรงเรียนบ้านเหลาสมัยนั้น ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ชีวิตการครองเรือน คุณตาแทนอินทศรได้สมรสกับนางปัดอินทศร สกุลเดิมเกตทองมา มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนดังนี้ หนึ่ง นางกัญญาอินทศร ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทที่กรุงเทพมหานคร สอง นายวิโรจน์อินทศร ประกอบอาชีพเกษตรกรและรับจ้างทั่วไป ประวัติด้านสังคม คุณตาแทนอินทศรเคยดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน บ้านน้ำอ้อมหมู่ที่หนึ่ง เป็นระยะเวลา เกษียณอายุราชการ หกสิบ ปี เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังสะพุงหนึ่งสมัย ขณะมีชีวิตอยู่ คุณตาแทนอินทศรประกอบอาชีพเกษตรกร และดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านช่วยงานราชการฝ่ายปกครอง อำเภอวังสะพุง เป็นคนขยันขันแข็ง มีวิริยะอุตสาหะ มานะอดทนในการทำงาน ประกอบสัมมาอาชีพเพื่อเลี้ยงเพื่อเลี้ยงครอบครัวเป็นอย่างดี มีความมัธยัสถ์ซื่อสัตย์ประหยัดอดออมในการดำรงชีวิต เป็นสามีที่ดีของภรรยา เป็นพ่อที่ดีของลูก อบรมสั่งสอนบุตร ให้เป็นคนดีของสังคม มีฐานะครอบครัวที่มั่นคงกันทุกคน อุปนิสัย คุณตาแทนเป็นเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดี ร่าเริงแจ่มใส มีน้ำใจ อ่อนน้อมถ่อมตน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นที่รักใคร่เคารพ นับถือต่อบุตรหลาน ญาติพี่น้อง และคนทั่วไป ชอบช่วยเหลือสังคม ชุมชนหมู่บ้าน ชอบทำบุญกุศล ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาส